ให้เฮา
สวัสดีนะคะ
นะครับขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ
กดละ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ
รับน้ำพุทธมนต์จากพระคุณเจ้าแล้วนะครับ
วันนี้มาเที่ยววัดพระธาตุเชิงชุมแบบจุใจเลยนะคะ
ก็ขอให้อยู่ดีมีสุขร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ค่ะ เที่ยวทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ด้านหน้าด้านในด้านนอกนะคะ เดินเที่ยวไปรอบๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เราไม่เคยมาเนาะโอ้ ต้นอะไรหนู นู่น เดี๋ยวไปดูต้นนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะคะ จะมาดู ต้นอะไรนี่ สวยจังเลย เหลียวไปด้านนี้เลยสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ก่อน โอ้รถมาเดี๋ยว มาดูต้นอะไรนี่ เหมือนกับต้นตีนเป็ด แต่เป็นลูก ฮะ ต้นอะไรนี่ อู้นี่
ต้นอะไรนะคะคุณตานี่
<laughs>
เออต้น
ต้น
สาระ
สาระ อ๋อ
เออ
ต้นสาระ อ๋อ ไม่เคยเห็นนะนี่ เพิ่งเคยเห็นต้นสาระแล้วลูกมันโตๆแบบนี้เอาไปทำไงกิน ฮะ
ต้นตำรับมาจากประเทศอินเดียมาแล้วครับ
โห ต้นตำรับมาจากประเทศอินเดีย ลูกมันนี่ทานได้อยู่บ่ตา อ๋อ เป็นไม้ประดับเนาะ
ต้นสาระนะคะทุกท่าน
อ๋อ ต้นสาระ อ๋อ แต่ว่าดอกหอมเนาะ อืม กินดอกสาระหอมค่ะหอม อืม หอม หอมเนาะ เปิดผ้าออกชมเลยดมเลยหอมนะคะ หอม เป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นสละนะคะ ต้นตำรับมาจากอินเดียนู่นเหรอ อ๋อ
ต้นสาระค่ะทุกท่าน
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ก็ต้น เราเห็นต้นดอกไม้ต้นแบบแปลกๆเราก็อยากจะดูเลยนะ ก็เราไม่เคยเห็นนะ แบบชมแบบดูเลย ดอกนะคะ เป็นดอกสวยมากดอก ดอกสละอ๋อ สังเกตดูสิคะทุกท่านนี่
ดอกสวยนะ
เนาะเป็นแบบนี้ออกมานี่
มีเกสรแต่ว่าเกสร
นี่
ปกติถ้าดอกไม้มันจะออกเกสรเดียวใช่ไหม
เออ
อันนี้ออกเป็นอะไรเป็นผุเป็นอะไรเป็นช่อเนาะ
เนาะนี่ เป็นช่อออกมาแบบนี้เลย
เออ
แล้วก็โอ้ ดอก นี่แมลงชอบตอมหอม พอเป็นเนี่ยเขาเป็นออกเป็นลูก เป็นดอกแล้วก็ออกเป็นลูก
ค่ะ
ลูกเล็ก พอลูกเล็กแล้วก็ลูกโต ลูกโตแบบกลมๆเลย นี่คือลูกโตเลย
โตสุดคงขนาดนี้ไหม
เนาะโตสุดใช่
โตสุดเนาะ
เออ แต่ชอบกลิ่นหอมเนาะ เดินดูวัดพระธาตุเชิงชุมต่อนะคะ โอ้ศาลาสะอาดสะอ้านนะคะ สวยสะอาดสะอ้านเนาะ หลังของ บนกระเบื้องก็เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะ รูปแบบทรงไทย ท่านไหนที่มาเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยว กกอกนะคะ จะแวะมากราบวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ อยู่ที่สกลนครนะคะ วัดพระธาตุเชิงชุมนี้อยู่ที่สกลนครนะคะ เข้ามาในสกลนครก็ปักหมุดมาเลยนะคะ ค่ะวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ถ้าจะเข้ามากราบไหว้นะคะ ค่ะ กราบไหว้ได้ทุกที่เลยนะคะ ดูรอบๆวัดสกลพระธาตุเชิงชุมนี้จะเป็นวัดใหญ่ในสกลนครนะคะ คงเป็นวัดใหญ่อันดับหนึ่งของจังหวัดของในสกลนครนะคะ อยู่ในจังหวัดสกลนครนะคะ FC ถ้าจะมาเที่ยวค่ะ อยากจะกราบวัดพระธาตุเชิงชุมก็เข้ามาในเมืองสกลนครได้เลยนะคะ เราเสี่ยงโชคค่ะ เสี่ยงเซียมซีนะคะ เสี่ยงทายนะคะ ได้27นะคะ หมายเลข27นะคะ อ่านดูแล้วก็โอ้พอใจนะคะ หมายเลข27ดีมากเลยค่ะ พอใจนะคะ ค่ะ จะอ่านให้ F2 ให้ FC ดูอยู่ สมเหมาะสม ใจนึกทุกประการเลยค่ะ เบอร์27ค่ะ ดีทุกอย่างเลยค่ะ สมหวังทุกอย่างเลยค่ะ เสี่ยงพระนะคะ ยกเสี่ยงพระก็ ขึ้นค่ะ สมหวังเลยค่ะ เราเสี่ยงพระก็ ตัวนี้สวยงามมากเลย เข้าไปดูได้หรือเปล่าเนาะ โอ้สวยนะคะข้างใน
นี่ไงเราจะได้มุมเจดีย์นี่ย่า
ไง
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ฝั่งทางนี้เรายังไม่ได้ไง
อ๋อ นี่มุมเจดีย์นี้ เราจะถ่ายให้ดูทุกมุมนะคะ เราจะถ่ายให้ดูทุกมุมของวัดที่พระธาตุเชิงชุมนะคะ ค่ะ ถ่ายทุกมุมให้ดูเลยนะคะ มุมซ้ายมุมขวา ด้านตะวันออก ด้านตะวันตกนะคะ นี่ค่ะ จะถ่ายสวยๆให้ดูของจังหวัดสกลนคร เป็นวัดที่ใหญ่ในกลางเมืองของสกลนครนะคะ ค่ะวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ มีสวนหย่อมอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้พ่นน้ำเนาะ สงสัยน้ำแห้ง <laughs> น้ำหมดหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้พ่นน้ำ คงเล่นสงกรานต์น้ำหมดนะคะ เลยไม่ได้พ่นน้ำนะคะ ก็มีไหว้ มีเหมือนกับเรานะคะ ค่ะ มีไหว้ ก็คงจะมีรำเหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ พญานาคนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีรำเหมือนกันอยู่เลยเนาะ รำถวายเหมือนกันอยู่มั้ง นะคะ โอ้ วัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวกับพระที่วัดนะคะ หลังจากตอนนั้นก็ขึ้นภูเขานะคะ ขึ้นถ้ำนะคะ กราบที่ถ้ำ วันนี้มากราบที่สกลนครวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ มีคุณหน่อยมากับ FC คุณหน่อยนะคะ ค่ะ เพื่อนพามาเที่ยวค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ